สวัสดีครับ ก็มาตอบคำถาม FC นะครับในส่วนของที่ดินนะครับว่าหากมีการให้เช่านะครับ สมมติผมเป็นเจ้าของที่ดินนะครับ แล้วก็ให้บุคคลอื่นเช่า อย่างนี้ผมจะมีสิทธิ์ขายที่ดินก่อนที่จะหมดสัญญาเช่าหรือไม่นะครับ ถามว่าขายได้ไหมนะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อให้กำลังใจและกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับคำตอบเลยนะครับก็คือสามารถทำได้นะครับ แต่คุณจะต้องรอให้คนที่เขาเช่าเก็บผลผลิตออกให้หมดก่อนนะครับ ไม่สามารถขายแล้วก็ให้บุคคลอื่นนะครับไม่สามารถขายแล้วคนที่ซื้อเข้าไปอยู่ได้เลยนะครับ อันนี้ยังไม่สามารถทำได้นะครับ เพราะหากมีสัญญาเช่านะครับ เราจะต้องให้สิทธิ์คนที่เช่าก่อนจนกว่าอายุในการเช่าจะหมดนะครับ หรือมีการไกล่เกลี่ยเจรจา มีการพูดคุยปรึกษาหารือกันว่าจะออกจากพื้นที่ได้ตอนไหน ก่อนสัญญาเช่าหมดไหม จะต้องมีการชดเชยในส่วนที่เสียไปหรือเปล่านะครับ ยกตัวอย่างเช่นทำการเช่าอยู่ที่ปีละ 10,000 บาทนะครับ แต่มันไม่ถึงปี แล้วอยากจะให้เขาออกจากพื้นที่นะครับ อยากให้ผู้เช่าออกจากพื้นที่อาจจะมีการเสียค่าตอบแทนคืนนะครับ ก็คือเสียเงินคืนนั่นแหละนะครับ ก็ตามอัตราส่วน อันนี้แล้วแต่จะตกลงกันนะ แต่ประเด็นคือถามว่าขายได้ไหม ขายได้นะครับ แต่คุณต้องรับสภาพให้ได้นะครับสำหรับคนที่ซื้อนะครับ และคนที่ขายก็จะต้องพูดคุยนะครับ ว่าคนที่ซื้อจะต้องรับได้ด้วย เพราะว่าสัญญาเช่ายังมีอยู่นะครับ เวลาไปซื้อก็จะซื้อจะขายกันก็สามารถไปทำกันได้ที่สำนักงานที่ดินนะครับ หรือถ้ายังไม่ไปที่สำนักงานที่ดินก็ใช้หนังสือคำว่าจะซื้อจะขายแล้วระบุนะครับ ระบุวันเวลาสถานที่ที่จะไปทำการชำระเงินงวดสุดท้ายแล้วก็โอนกันที่ไหน อันนี้ระบุให้ชัดเจนนะครับคำตอบก็คือสามารถขายได้นะครับ แต่คนที่ซื้อจะต้องยอมรับสภาพในการเช่านะครับ มีคนเช่าอยู่ต้องยอมรับสภาพให้ได้นะครับ จะต้องให้คนที่เช่าเก็บผลผลิตออกก่อนนะครับ ไม่สามารถเอารถไปดันออกไปไถออกของเขาได้นะครับ อันเนี้ยทำให้เสียทรัพย์ผิดกฎหมายนะครับ เป็นคดีอาญาด้วยนะครับนะเพราะฉะนั้นเวลาท่านอยากจะซื้อที่ดินที่ดอนนะครับ ท่านจะต้องนี่แหละสิ่งที่ผมย้ำนักย้ำหนาว่า เวลาจะซื้อที่ดินที่ดอนนะครับ คุณจะต้องลงไปดูด้วยตัวเองนะครับ ว่าที่ดินตรงนั้นมีคนอยู่หรือเปล่า มีผู้อาศัยทำประโยชน์หรือเปล่านะครับ เพราะเราไปดูแค่เอกสารแล้วไม่ลงดูพื้นที่ไม่ได้นะครับ เอกสารบางครั้งนะครับ คนที่เข้าไปอยู่ได้สิทธิ์เลยก็มี เพราะว่าอาจจะไม่มีสัญญาเช่านู่นนี่นั่นนะครับ คนที่มีชื่อก็ไม่เคยไปดูดำดูดีที่ของตัวเองนะครับ บุคคลที่อยู่อาศัยก็กลายเป็นได้สิทธิการครอบครองนะครับนส3ที่ดินมือเปล่า 1 ปีเปลี่ยนมือทันทีนะครับแต่ถ้าเป็นโฉนด 10 ปีนะครับตามมาตรา 1382 ส่วนมาตรา 1367 นั่นก็คือที่ดินที่ เป็นนส3ที่ดินมือเปล่าครับนะพวกนี้ให้ระวังนะครับเวลาจะซื้ออ่ะวันนี้ ก็มาตอบกัน แค่นี้ก่อนนะครับทีนี้เราไปต่อกันที่ PM 2.5 ตอนนี้ประเทศไทยก็ ดีขึ้นนะครับดีขึ้น เพราะว่าการระบายอากาศของประเทศนะครับก็ค่อนข้างที่จะระบายดีเลยทีเดียวตอนนี้เนาะก็ส่วนเมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาโอ้โหหนักมากๆครับนะบอกว่าจะต้องใส่แมสกันทุกคนเลยนะครับเพราะว่าอันตรายมากนะครับล่าสุดแล้วนะครับก็คือ อาจจะเป็นวันนี้นะครับก็นายกรัฐมนตรีนะครับก็อาจจะมีการ video conference นะครับเพื่อปรึกษาหารือและกำชับไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆนะครับเพื่อขอความร่วมมือประชาชนนะครับไม่ให้เผาป่านะครับเผาคือจับนะครับ อย่าไปหาทำนะครับเผาป่าเผาไร่อ้อยนะครับเผาทุ่งนาอย่างเงี้ยตอนนี้คุณจะโดนคดีนะครับจำคุกไม่เกิน7ปีและปรับไม่เกิน 240,000 บาท นะครับอันนี้ก็อย่าหาทำเลยเนาะเพราะว่าการเผามันทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศนะครับเป็นมลพิษด้วยนะครับหลายๆอย่างนะครับ นะโอเควันนี้ก็ขอ ไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ